ใส่ใจหมอบีกับหลวงพ่อหน่อยค่ะโดนจับแล้ว
ถูกตำรวจบุกจับแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเป็นความผิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริต การยักยอกเงินนะครับ
หลวงพ่อท่านก็จำพรรษามาร่วม40 ปีนะแล้วก็เป็นพระที่มีชื่อเสียงนะครับคนให้การเคารพเยอะมากนะครับเวลาวัดพระบาทน้ำพุไปเรียอะไรที่ไหนนะครับมีแต่คนช่วยทำบุญก็ตามหลักฐานที่ตำรวจเขามีนั่นแหละเพราะว่าถ้าตำรวจเขาไม่มั่นใจนะครับเขาก็ไม่กล้าให้สึกขนาดนี้หรอกเนาะต่อมาคือเรื่องราวพระที่เดิมเป็นปลักเกษตรนะครับยังคงส่งผลไปถึงกลางปี 2519 นะก็แปลว่าวงการพระเนี่ยอาจจะมีเรื่องเสื่อมเสียอีกแล้วก็มีเรื่องของการสิ้นไปของพระชั้นผู้ใหญ่หรือพระใดๆก็ตามที่มีสมณศักดิ์ดาวพฤหัสดวงนี้ที่อยู่ในทุกสถานะภพของพิจิกกรกฎแล้วก็มังกรเนี่ยจะส่งผลให้พิจิกกรกฎมังกรได้ฟื้นคืนกำลังในช่วงปลายปีคือตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วก็โยนเคราะห์เนี่ยไปให้ธนูกุมแล้วก็สิงห์เป็นเวลา3เดือนเพราะฉะนั้นธนูกุมแล้วก็สิงห์สังเกตนะว่า3เดือนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเพราะเรื่องที่จะเกิดขึ้นมันจะเป็น warning ในดวงเพื่อเตือนให้รู้ว่าหลังจากกลางปี69แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณนะครับคนที่เกิดสิงห์ธนูกุมเนี่ยควรเลี่ยงเรื่องของคดีความแล้วก็ศัลยกรรมนะให้รอไปหลังปีใหม่จะดีกว่านะครับผมแล้วก็ค่อยไปรับ damage เต็มๆหลังพฤษภาปี69สุดท้ายเนาะชีวิตก็คือโลกธรรม8นะครับมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสรรเสริญสุขล้วนแต่สิ้นไปได้ทั้งสิ้นนะครับอย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม